Hi กับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับช่องไฮครับก็วันนี้ครับ เป็นเกมกันเล่นบ้างครับตอนนี้อยู่กับ FIFA Mobile นะครับ Mobile ใช่ ใช่อะไรก็วันนี้ครับเดี๋ยวจะพามาดูทีมนะครับผมแล้วก็จะเล่นให้ดูสักแมตช์หนึ่งนะครับเพราะว่าเกมนี้ผมก็เล่นประจำนะ ตอนนี้ก็เล่นประจำมีเกมเนี้ยกับ Minecraft ใช่ Minecraft ก็ อันนี้เล่นประมาณ 2 เดือนกว่าหรือ 3 เดือนนี่เลยนะครับตอนปีที่แล้ว ผมเล่นช่วงก่อนธันวา น่าจะก่อนธันวาช่วงฮาโลวีนน่ะนั่นแหละ ฮาโลวีนก็ธันวาเนี่ยก่อนธันวานะ ก่อนธันวานะครับ ก็ฮาโลวีนธันวาเลยกูเลิกพูดถึงก็ เดี๋ยวจะพามาดูนี่ก็เป็น ID ผมนะครับ OR 118แต่ทีมในอย่างกักนะครับแรงประมาณนี้ แคน ลีกใครอยากกดเข้ามากดเข้ามานะครับสร้างลีกเด่นอยู่กับน้องนะครับผม ที่ชื่อว่า Bros ใช่แล้วก็มาดูทีม ชาดา เป็นไง โอเคเอาใหม่นะครับก็ คือตอนแรกอ่ะ กองหน้าผมไม่ได้ใช้อย่างนี้นะผมไม่ได้ใช้นูเยสกับตัวนี้ชื่ออะไรไม่รู้อ่านไม่ออกไม่เคยได้ยินแบบตอนแรกผมใช้ฮูเลนอัลวาเรสยืนคู่กับ อานายนะครับ เอา อานายนะครับ ซึ่ง ฮูเลนอัลวาเรสหายไปไหน แล้วผมก็เปิดได้เอ็มบัปเป้2ตัวนะครับผมไปแลกเปลี่ยนมาตัวหนึ่งแล้วก็เปิด อีกตรงนึงอะตรงกิจกรรม นะครับผมได้2ตัวนะครับ ก็ตอนแรกมีเอ็มบัปเป้ใช่ไหมผมขายเป้ แบบผมอยากใช้ตัวอื่นอ่ะแบบ มีโดอ้วนบราซิลใช่ปะปุ๊บผมก็ขายเป้ไปซื้อริซาริสันให้มาคู่บราซิลคู่หน้า นะครับเพื่อให้แบบประเทศมันตรงกันอ่ะแต่ก็มีอวาเรสยืนปีกเอานะครับผมแต่อวาเรสเล่นดีมากพอชื่อริซาริสันปั๊บ ไม่เข้ามือ แบบเล่นแบบโอ้ ไม่ดีเลยว่ะปุ๊บผมก็ขายไปปั๊บ ผมซื้อจูดเบอร์ลิงแฮมมาเล่นนะครับผม ให้คู่อะไรเฟอร์ดินานด์ตอนนั้นผมใช้คาร์บอเกอร์แบ็คขวานะครับก็จะตรงนี้ก็จะ แบบเหมือนให้ประเทศด้วยกันมันอยู่ใกล้กันอ่ะมันก็จะแบบเป็นสีสีอ่ะแบบเส้นมันจะเข้มอ่ะ เสร็จปั๊บ ชอบฮาคิมี่อยากเล่นฮาคิมี่ไปซื้อฮาคิมี่108มายืนแบ็คขวาเสร็จปั๊บ กองหน้าก่อย กองหน้าแบบ มีอัลวาเรสกับโดแค่นี้แล้วก็นุนเยสคิดดูนุนเยสมายืนปีกขวาก็เลยแบบขายฮาคิมี่ไปปั๊บ แล้วผมก็ไปซื้อใครวะ ซื้อใครวะ ตังค์ไม่พอ ตังค์ไม่พอ ผมก็เลยขายอัลวาเรส ขายอัลวาเรสปั๊บ ทีนี้ตัว108ผมก็หมดทีมแล้วใช่ไหม เพราะว่า ขายเป้ไปจนฮาคิมี่ก็หมดฮาคิมี่แล้วฮาคิมี่ก็ขายไปแล้ว ก็ มีอัลวาเรสขายอัลวาเรสแล้วก็กลับมาซื้อเอ็มบัปเป้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะมีรูปให้ดูอยู่แล้ว นะครับ ก็เป็นความฉลาดของผมเองนะครับแล้วดูเงินตอนนี้นะครับ ฮาคิมี่แบบ เหมือนเสียฮาคิมี่ฟรี ใช่แต่ก่อนวีดิตยืนตรงซ้ายนะ ก็เล่นดีวีดิตหรือท่าดิตวะจำชื่อไม่ได้ละ นะครับผมก็ตอนนี้ก็มีซื้อเตโอเฮนเดสนะครับก็รีวิวเลยรีวิวทีมเลยฟานได เรียวเฟรนาน อากาจิแล้วก็ใครก็ไม่รู้อดัมหรือเปล่าเนี่ยอ่านชื่อขออภัยด้วยครับถ้าพูดผิดพูดถูก ซึ่งตอนนี้ผมรวนมากใช่แล้วก็ปีกซ้ายนะครับคิลเลียนเอ็มบัปเป้หรือทันเป้แล้วก็ซุนด้าครับคิซุโน่ไม่ใช่ครับก็คือ R9 นะครับส่วนตรงนี้ผมไม่รู้จักส่วนนี่ครับนิวแวนเนอร์แฮร์รี่นูนเยส ใช่ไหมวะ แล้วก็โกครับเป็นเอ็ดวินมาเดซานะครับผมก็โออาทีมก็อยู่ที่118นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูนะครับก็ skill boost ก็ไม่มีตังค์อัพแล้วตอนนี้ เสียเอาเลสฟรีโง่เฉย แล้วก็ไปดูกิจกรรมของผมนะครับที่เล่นไว้ คลิปนี้นั่งคุยกับกิจกรรมหน่อยเนาะคลิปหน้าค่อยไปเล่น ก็ผมเหลือแรกตรงนี้นะครับ ตรงเป็นตัวของกาล่าแล้วก็ตัวของไอเนี่ยวาเลนเซีย นะครับ วาเลนเซียเนี่ยเปิดมาบอลโลกแบบยิงเลย ยิงแล้วก็มีตรงนี้อีกตรงหนึ่งนะครับผมก็จะได้แอชลีย์โคนะครับมานั่นเอง ซึ่งแอชลีย์โค ราคามึงไม่สมเป็น109เลยกูจะบอก ราคาตกชิบหายเดี๋ยวจะพาไปดูในตลาดนะครับ ตลาดตอนนี้เอ็มบัปเป้ผมซื้อมาเท่าไหร่ผมก็ลืมแล้วบางทีซื้อมาก็ไม่สนราคาเท่าไหร่นะครับขอแค่ได้เล่นก็พอ นะครับ ผมจะดูใครนะแอชลีย์โคได้กดติดตามไปไหมวะ เนี่ยโค คิดดู109 50 ล้าน แล้วดูนี่190แล้วมีใครอยู่ว่ากองหลังอะ ของฝรั่งเศส แล้วดู109อ้าวอยู่ไหนวะเนี่ยโค นี่โค50 ล้านดูคนอื่น100 ล้านอย่างต่ำนะครับนี่จำได้เลยซื้อเบลเฮมซื้อเป้ไปเล่นซื้อฮาคิมี่ มีอัลวาเรสแต่ไม่ได้ซื้อเมสซี่มาเล่นนะแต่กักโปราคาตกมากโอ้โห อยากได้กักโปมาลองเล่นนะครับนี่ริชาร์ลิสันก็ซื้อแล้วนะครับ ก็นี่วันเพอร์ซี่นะครับใครอยากเล่นก็ดีนะยิงแรงดีถูกด้วยนะครับกูมาแนะนำ แต่กูยังเล่นแบบแพ้ <laughs> โอเคก็ Star Pass นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะเล่นทันไหมนะครับ ตอนนี้มันเหลือ 4 วันนะครับผม ดูดิ เหลือกี่ 3 6 6 7 เหลือ 7 นะครับ ก็มันจะเป็นขั้นละ 400 นะครับ ตอนนี้ขั้นละ 400 400 ตั้งแต่เวล 61 มานะครับ มันจะเป็น 400 400 400 จนมา 75 นะครับ มันจะเป็น 600 นะครับ ใช้เลขขั้นที่เราทำกิจกรรมประจำวันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะทันไหมนะครับ ถ้าทันก็จะได้เอาโดอ้วนมาขายนะครับ ก็จะได้เอาโดอ้วนมาขายนั่นแหละ เป็นทางทำเงินของเรา แล้วผมก็จะได้เอา คือถ้าได้โดอ้วน แล้วก็แอชลีโคมา ผมก็จะได้ประมาณ ถึง100 ล้านมั้ย มันหักเยอะ หักค่านายหน้าเยอะ ก็ถ้าได้จาก โคมาก็60แล้วมั้ง ใจชื่อริชาริสันเรากลับไปเล่นนะครับ ริชาริสันนั่นแหละ กับอาร์ไนเหมือนกัน ก็ เนี่ยถ้าริชาริสันมาก็ตรงนี้ยืนไปนะครับ แล้วก็ผมจะหาแบ็คขวาที่ เล่นได้นะ ปีกขวานี่ซาก้าวะบุกโยซาก้า อยากเอาเป็นอังกฤษอะแบบเฟอร์ดินานด์ปั๊บ ตรงนี้ซื้อวอลเกอร์มาเล่นก็ได้ ถูกดีนะครับ ประมาณ7ล้าน 9ล้านนี่แหละ แทนอาคานจี้นะครับ แล้วก็ ขวาก็ซาก้าไปแล้วกันนะครับ ส่วนหน้าคู่ก็จะเป็นบราซิลคู่นะครับ เป็นริชาริสันครับ แต่กลางนี่สิ กลางผมไม่รู้ซื้อใครเลย แต่ก็อยากใช้เบอร์ลิงแฮมนะ คือมานั่งวิจารณ์ทีมตัวเองนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าก็เล่นให้ดูดีกว่า คลิปนี้มันเปิดตัวก่อนเนาะ ก็จะให้ดูทีมก่อนนะครับ ว่า ผมขาดอะไรยังไงนะครับ ส่วนกองกลางดูดิ แบบผมเปิดได้ผมก็เอามาใช้เลย เพราะมันไม่มีใครใช้แล้วดูดิ เชดเดอร์บอยเนี่ย 91 ดู หมดแล้วชีวิต หมดชีวิต ใช่ หมดชีวิต เอาดูนะ <laughs> นี่ลงไปจากคนนี้ก็เป็นเดอะบอยแล้ว เป็น นะครับ ตอนนี้ลำบากลำบนต้องอดจะทนเต็มที่นะครับ ก็รอดูนะครับ ตอน มันจะ อีก10นาทีนะจะตี 2แล้ว คือแบบ จะมีอันนึงนะครับผม แป๊บนึง เดี๋ยววะ นี่ เอานี่ นี่นะครับที่เล่นไว้นะครับ ผมก็อันนี้ก็ได้ 24% นะครับ เพราะว่า ผมแพ้ไป2ตานะ แล้วผมก็ไปเล่นอันนี้อีกอันนึงนะ คือไม่ได้ 1% แล้ว แล้วผมก็ไปเล่นอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะได้ตัว102มานะครับ อันนี้ก็ วิธีการเล่นนะครับผม จะบอกเลย อันนี้คือไม่เปิดคืออะไร คือเนี่ยครับมันเขียนว่า2คน division นะครับ ให้จำกัดทีม 96 ถึง 110 ท่านผู้ชมไม่ต้องเอาตัวไก่ๆมาใส่นะครับ แค่สลับตำแหน่งนักเตะนะครับ overall ทีมก็จะลดนะครับ ก็เอามาเล่นเหมือนกันเนาะ ก็เดี๋ยวผมอีก 14 นาทีผมก็จะ เปิดแล้วก็จะถ่ายอีกคลิปนึงนะครับผม อันนี้มันน่าจะหมดแล้วมั้งว่า น่าจะได้ตัวแล้วมั้ง ใช่ไหม แบบได้ตัว ที่ได้ขอให้ ได้กองกลางนะครับผม <laughs> ก็มีอะไรอีกไหม กิจกรรมผมก็เล่นหมดแล้ว หมด อันนี้ไม่หมด ขี้เกียจนะครับ มันได้น้อยอ่ะ ก็จะเน้นเป็นกิจกรรมประจำวันนะครับผม ก็ คลิปนี้ครับก็มีประมาณนี้ อันนี้ก็เล่นกันหมดแล้ว ก็มีประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครชอบฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูอีกทีนะ นี่ก็จะเป็นที่ผมเล่นไว้นะครับ ก็คลิปนี้มีประมาณนี้ครับ ผมก็จะติดตามรับชมครับ สำหรับคลิปนี้ครับ มีแค่นี้ครับ บ๊ายบาย.